สบายดีสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พากันมาตัดหญ้าเนาะ นี่ พากันมาตัดหญ้ามื้อนี้ อันนี้เฮาตัดออกมาแล้วส่วนหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้เฮาก็สิได้ตัดแต่งให้พี่ลาวไป ต้นมะยม ต้นมะยม ทางในก็พ่อใหญ่ปรากฏกำลังตัดแหละเนาะ นี่ หญ้าก็สิประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้อง หญ้าเนาะ หญ้าก็จะประมาณนี้นะ หญ้าก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้หลังเลิกงาน หลังเลิกงานก็เลยว่าพากันมารับจ็อบ หลังนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 300 บาท 300 บาทเนาะ ก็พอได้เงินซื้อกับข้าวแล้วนะ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ปล่อยให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดอย่างเดียวเนาะ นี่ทุกคน พอตัด สุดยอดเลยนะ งานละเอียดเลยนะ คนนี้ทำ นี่ ป้านแบบขูดเอาเนาะ เสียเอาเลยเนาะ โอ้ย ข้อยตัดก็ยังบ่ปานนี้ อันนี้สุดยอดนี่
อยู่บ่พอใจเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ลูกบ้านบ่พอใจ
พอใจแล้วส่ำนี้ ข้อยตัดก็บ่ปานนี้ ข้อยตัดแค่ส่ำนี้ ข้อยว่าข้อยดีสุดแล้ว มาเจอเจ้านี่ ดีคักอีหลี อันนี้เราตัดไม่ได้นะ นี่เครื่องเข้าไม่ถึง เราก็ดึงเอา นี่เฮาก็ดึงเอา ดึงเอาได้ นี่ วันนี้มาสองคนวันนี้ ย้ายเมือบ้านก่อน เพิ่นติดธุระ ผัวสิพาไปเที่ยววะ ผัวสิพาไปเที่ยวมื้อนี้ เด็กๆ วัยรุ่นก็เมือไว้ ถ้าตอนเที่ยงเฮ็ดแล้วพวกนี้ ถ้าตอนแลงบ่ ย้านฟ้าฝนตก กับมันก็บ่ค่อยแพงนะ ก็หลังนี้ก็สิอยู่ประมาณ 300 แต่ว่าจ้างผู้ข้อยครบจบทุกอย่างเลยเด้ เบิ่งตินี่ จุดใดเครื่องเข้าบ่ถึงนี่ จุดใดเครื่องเข้าบ่ถึงอะนะ เอาไปเอามาอยากออกเวียง <laughs> จุดใดเครื่องเข้าบ่ถึงนี่ ก็เอามือถอนเอา อีหลีเด้ นี่ได้บ่ไปเอามาได้ เออ
แม่นความเขาว่าเนาะ คันได้จับไม้ได้
เออ มันจะออกนูไปเลย แม่นความว่า
จับไม้นะ
แม่น แม่น แม่น
เขาว่าจะว่าเวียง
อยากว่าเวียงแล้วออกเวียง นี่จุดใดเครื่องเข้าบ่ได้เฮาก็
จักมือแล้วสิมาเฮือน
ใส่อันนี้ฮะ
จักมือแล้วสิมา
แล้วมื้อแลงแล้วก็มาแล้วเลิกงาน
บ่มีใครอยู่
บ่มีลูกแล้วก็ไปเรียนเบิด
ผู้คนที่หัวของเขา
แม่นบ่ มีอยู่มั้งแต่เขาบ่ออกดอก นี่ดิ จุดใดเครื่องเข้าบ่ถึงเฮาก็ถอนเอา
คดีอยู่ใน
บริการให้ลูกค้าแบบดีดีเลย
บ้านพี่เนาะ
เออ งานเฮาก็สิได้หลาย เฮ็ดแทบบ่ทันพู้นแหละ
แต่ว่าตัดแบบนี้
เรียบร้อยแล้วสิ
ผู้ตัดออกหมดเลย
ฮะบ่ ไล่ตรงนี้กบมังยมเฮาก็ตัดแล้วซำนี้ เอาซำนี้พอดี งามเลยงามเลย เฮ้ยมีเด็กมาดูด้วยนี่ทุกคนมีเด็กมาดูด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับหนู จะมาช่วยพี่เหรอ ฮะ เด้มีเด็กมาบึง
สวัสดีครับ
นี่ โอ้มื้อนี้พาเพิ่นมาออกเอาเงินสวัสดีเลยเด้อ นี่จุดใดที่เครื่องเข้าบ่ถึง เราก็ต้องใส่มือเอานะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดไป เอาลูกค้าเอาลูกค้า ทีมงานนี้คุณภาพ แต่แกเรารวยแล้วตัวนี้เราให้หมูนั่นเลยนะ เรารวยแล้วเราให้ลูกน้องรับจอบแล้วเราเอาบ่ไหวแล้วเราได้เงินหลายเนาะ
ไป
แต่แก
โอ้
อ๋อเรารวยเลย จ
เราเอาไปไหน
ดชื่อบ้านเดียวอ๋อเราบอกพ่อใหญ่สำลีเด้ อยากได้เฮ็ดเอาโลด
โอ้คักไปแล้วนี่
งานจอกงานจอบ
ก็คือบ่บอกเฮาเนาะ
เอ้าบอลเฮา เราก็อยากบอกแล้วแต่มันสิไปตัดอยู่ไส นี่พอตัด แป้นเลยปั้นเชียเอาเนาะสุดยอด สุดยอดจริงๆนี่ อันนี้วันนี้พี่ลูกบ้านแล้วก็สิให้เฮาตัดอ่ะ ปีกล้วยเนาะนี่ หนึ่ง แล้วก็ใส่อีกสอง นี่เนาะ สองอัน พี่เราก็สิให้เฮาตัดสองอัน อันนี้กล้วยที่เราตัดแล้วที่เฮาก็สิเก็บไปถิ่มให้เราอีก ฮะ
นี่ดำสิ
อยู่นอกนี่ เย็บเย็บ
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปตัดกล้วยทางในก่อนกล้วยที่มันตาย แป๊บเดียวหนึ่งดอกตัดง่ายๆหนึ่ง นี่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาในเด้อส่งหน่อยๆอันนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนนี่นะตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย นี่ ข้างใน ข้างในก็ออกมาประมาณนี้นะ หน้าตา ส่วนปีกล้วยเฮาก็ตัดให้พี่เขาไปเลยเนาะ นี่ แล้วก็ต้นกล้วยด้วยสองต้น ที่พี่เขาตัดนี่สองต้น เรียบร้อย นี่ปี เฮาก็บ่ได้เอา ให้พี่เขาไป เสร็จแล้วเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ